ถ้าคุณเบื่อโลกนั้นก็จงมาโลกนี้สิ โลกของ Stardew Valley Play the World
แหมพูดซะ overacting เลย แต่ความจริงเราตอนนี้เราอยู่ในเหมืองในวันที่ 21 ซึ่งพอกลับขึ้นจากเหมืองแล้วของก็เต็มตัวเราจะเป็นต้องจัดของต่างๆ แล้วเอาของออกมาขาย และ craft furnace เพิ่มด้วยเพราะว่าตอนนี้อยากจะเผาแร่มันได้เยอะกว่านี้ craft furnace craft furnace craft furnace ใช่
หลังจากนั้นเราก็ต้องไปหาทรัพยากรต่างๆ โดยการที่พลังงานก็แทบจะไม่มีแล้ว แต่ก็ต้องประหยัดเอาไว้
แต่เราก็ยังอยากทำความสะอาดไง หลังจากตื่นขึ้นมาของวันต่อมาป้าผมก็ไปเหมาซื้อโอ้ขายของได้เงินเยอะมากเลย แล้วก็ไปทุบ geode ทิ้งซะได้ของมาเพียบเลย
Earth the World ไอ้ Crystal World
แล้วจากนั้นก็ขายพวกแร่ที่เราไม่ต้องการจากการทุบ geode เมื่อกี้แล้วก็ลงเหมืองอีกรอบนะครับผมแม่ชั้นนี้เป็นชั้นที่สุดยอดทุบหินรัวๆแล้ว หลังจากลงไปในชั้นที่เราพอจะลงไปลึกที่สุดแล้วนั่นคือชั้นที่ 18 แล้วก็ลุกขึ้นมาในวันที่ 25 แล้วเราก็ตกปลาแต่ว่าเราไม่ได้ปลา ได้แต่เหี้ยมอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ใช่ปลาล่ะ ถ้ามันไม่ใช่ปลาก็สาหร่ายทะเลแล้วล่ะเพื่อน แล้วจากที่เราตกปลาพอใจแล้วแล้วก็เอา geode ไปทุบแล้วด้วยของวิบวับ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 มันร้องยังไงว่าลืมไปแล้วหยุดพูดเรื่องจริงจังแล้วก็มาดูไอ้หนุ่มนี่ว่าอยากทำเป็นอาหารว้าวจิตวิญญาณแห่งครอบครัวมันตื่นเต้น อยากทำอาหารจะตัวสั่นเลยทีเจ้านาย แต่ฉันว่าพอเหอะกลับบ้านนอนดีกว่าจะให้ตื่นขึ้นมาในวันที่ 26ปั๊บแล้วก็เก็บลูก hop แล้วเก็บดอกป๊อปปี้ไปขายเพราะมันได้ราคาดีมากๆโดยเฉพาะสีแดง แล้วพอ level up เขาก็ให้เลือกว่าระหว่างการเจริญเติบโตกับชาแมงเธอกูเลือกไปแล้ว <laughs> ตื่นขึ้นมาในวันเช้าปกติแล้วเก็บลูก hop อีกรอบหนึ่งเพราะมันเก็บได้2-3รอบ ว้าว ของดี แล้วก็มีข้าวโพดด้วยเอาไปต้มกินดีกว่าไหมน้องจ๋า แล้วก็พริกที่เยอะกว่าเมื่อวานด้วย ถ้าคุณต้องการสีแดงฉันจะขายพริกให้คุณว้าว พอเก็บเสร็จแล้วมันจะเหนื่อยจัดเพราะงั้นเราก็ไปนอนต่อดีกว่า แต่ว่านอนเยอะเกินไปมันทำให้สมองเลื่อนล้านะผมแล้วก็จะไปหอนาฬิกาหรือว่าเรียกว่า guild ใช่ป่าวะไม่รู้เหมือนกันแต่เข้าไปก็ไม่ได้เจออะไรมากมาย แล้วก็ไปเจอแผ่นบางๆเหมือนจะเป็นภาษาเอลฟ์โบราณใช่ภาษาเอลฟ์ปะไม่รู้สิเล่น RPG บ่อยอะเอลฟ์ สาวๆว้าวแต่เราก็แก้ปริศนาไม่ได้อยู่ดีเพราะงั้นเราก็เดินออกมาดีกว่า
เดินออกมาในวันที่ฉันต้องจากไป
ว้าวมันจะสำรวจจนพอใจแต่ว่าเราอยาก up skill การ fishing เป็น fisherman ขั้นเทพเราก็ต้องมาตกปลารัวๆถึงจะไม่ได้ปลาก็ตามนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่ได้ปลาแล้วที่มันก็คือบ่อน้ำข้างทาง เสือกแม่งไปเจอโคคาโคล่าแต่แม่งกินได้ด้วยแถมเพิ่มพลังงานว้าว ว้าวหลังจากตกปลาจนพอใจตกตอนไปจนขึ้นฤดูกาลใหม่แล้วก็ต้องมาฆ่าพริกแง่พี่ชานไม่เป็นไรแต่เราก็มีผักอันอื่น <laughs> แล้วจากนั้นเราก็มาตกปลาอีกรอบเพราะจิตวิญญาณแห่งท้องทะเลมันเรียกร้อง
ไปเลยโพไซดอน
แต่ปลานี่มันชักกระเยอะได้น่ารำคาญจริงๆนะเนี่ยแม่งเอ้ย
มานี่เฮ้ย
ขายทิ้งไปหมดแล้วแล้วจากนั้นก็ไปซื้อผลเม็ดเป็ดผักปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็ดผักอะไรล่ะ แล้วเราก็มันนำไปปลูกเหมือนเดิม แต่ว่าต้องจัดฟาร์มให้มันดูดีขึ้นหน่อย แล้วก็ตกแต่งให้มันมีทางเดินรอบๆให้มันดูเป็นฟาร์มที่ดูสวยงามพอมีคนมาเยี่ยมเราจะได้ใช้จ่ายตังค์ได้อย่างสุรุ่ยสุร่ายไม่คิดจะรักษามึงไงวะ ไม่ แต่มาที่สองผมก็ตกปลาเพราะรอไอ้ร้าน blacksmith เปิดแต่พอตรงหน้าปลาคราวนี้แม่งกินกลางสายฝน ว้าวจะตกปลากลางสายฝน โคตรเท่เลยเพื่อน อ๋อเขารู้เล่าไปว่าผมเอา pickaxe มาอัปเกรดนะ ให้กลายเป็นแบบ copper ผมก็เลยต้องมา รับจากนั้นเราก็มาจัดฟาร์มให้มันดูดี เพราะว่าต้องใช้ที่ขุดเท่านั้นในการทำให้ไอ้ดินพวกนั้นมันหายกลายเป็นดินปกติ แล้วเราก็จัดฟาร์มนี่ยังสวยงามกลางสายฝน เป็นบุรุษสายฝนไปแล้ว
The rainy season.
ตื่นขึ้นมาในวันที่3พร้อมด้วยความใจเย็นในการที่เราจะต้องตัดต้นไม้เพราะว่ามันเกะกะรกหูรกตาตัดทิ้งแม่ง
ไอ้สัตว์
อะไรประมาณนั้นนะ แล้วจากตื่นมาได้ไม่นานพลังงานก็หมดเหมือนคนที่ลืมชาร์จแบตตอนกลางคืนแล้วก็อยากจะเล่นโทรศัพท์ต่อ แต่ว่าเล่นไม่ได้เพราะแบตหมดไง ไปนอนเถอะไปไอเด็กน้อยตื่นมาในวันที่5แล้วก็ได้ทำการขยายฟาร์มปลูกเมล็ดเผ็ดนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปนอนแล้วตื่นมาตกปลาเหมือนเดิม
ว้าวดอกซากุระนี่มันช่างสวยงามจริงๆแหมสวยงาม
ก็ตกปลาตกไปไปตกไปตกไปตกมาไม่เคยได้ปลาไม่ได้หิวอะไรก็ไม่รู้ แม้ทีนี้ก็ไปตกไปทั่วแล้วก็สำรวจพื้นที่ทำไมพอมาตกที่นี่ปลามันดีจริงๆอ๋อติดดีจังเลยปลาซาดีนซาดีนพ่อของแซลมอน ถ้าจะตกขนาดนี้เอาไปเหมาเป็นตะเข่งเลยไหมน้องฉันคือใจนักตกปลาจากนั้นเราก็มาจัดของนิดๆหน่อยๆเอาของที่จำเป็นไปเพราะว่าคิดจะได้ก็ลดน้ำแบบ3 double นึกว่าลูกซองยิงระยะไกลปุ้ง ถ้าไปตามมาลงน้ำต้องทำท่าไปเบ่งขี้ด้วยว่า อี อ้าวเชี่ยน้ำหมด หมดก๊อกซะแล้วแล้วจากวันที่7นั้นแล้วก็ไปตัดต้นไม้แล้วเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นเพื่อให้ได้เมล็ดนี่แล้วก็ได้มาเก็บเมล็ด เพื่อการเมล็ด seed random นะเพราะว่าจะได้ไปปลูกอะไรที่มันเป็นช่องที่มันแบบว่าที่เราเก็บไว้อีกช่องหนึ่งอะ แล้วนั้นก็ไปเจอรถแฟนซีซะด้วยจะได้เขาเท่ จากนั้นก็วิ่งสำรวจไปเรื่อยเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นจนเจอทางจำทางพอจำทางได้แล้ว ทีนี้พอจำทางได้แล้วก็จบ จะวิ่งเข้าไปปั๊บแล้วก็ให้ปลูก seed แล้วก็ตกมา ว้าวกลับมาตกปลาขายปลากันดีกว่านะลุงอู้เราได้
เบ็ดอันใหม่แล้ว
ท่านผู้ชมเบ็ดอันใหม่แต่ราคาแม่งแพงชิบหายขายปลาไปโหราคาสุดยอดมาก
เฮ้ยยอดเยี่ยม
แล้วจะขายปลาเสร็จแล้วเราก็ต้องมาตกกับแอบแมลงวันบ้าพวกนี้ก็ได้บั๊กมันเอาไปทำเหยื่อล่อเบ็ดปลาได้เพิ่งจะรู้เหมือนกันทีนี้ก็ขุดหินเพราะว่าหินไปขายได้ราคาด้วย ครั้งนี้ผมจะไปชั้น20ให้ได้เลยต้องตบไอ้หนอนพวกนี้นะไม่งั้นมันจะกลายเป็นแมลงวันบ้าเมื่อกี้นะเห็นไหมเมื่อกี้มันกลายร่าง แม่งเอ้ยผมว่าจะมาขายของให้กับโรบินสักหน่อยแต่โรบินบอกว่า
โทษทีเรานี้มีธุระนะฉันไม่ว่างฉันต้องไปหาผู้อะไรงี้
แหมโรบินอยากขายของอันนี้เมื่อขายของไม่ได้ก็ไปลงเหมืองกันดีกว่าจะได้ขายของแบบคูณ2ในวันต่อมาถึงจะบอกว่าลงเหมืองแต่ก็ฆ่ามอนแทบตายแล้วขุดอย่าง รัวๆแล้วเพิ่งมาคิดได้ว่าการปลดล็อกชั้นน่าจะไวกว่าแต่ก็โอ้แต่บอกตรงนะตบไอ้มันพวกนี้แม่งรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยแต่ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปเลยว่าผมได้ดาบใหม่มาแล้วจากชั้นที่ตีแรงกว่าดาบเก่าเยอะแยะแล้วเพราะว่าอย่างนี้มันก็คมกว่านั้นอ่ะตอนนี้เราถึงชั้นที่28แล้วโคตรลึกเลยบอกตรงลงแต่ละชั้นนี่มันไม่เหนื่อยเลย กลับมาในวันที่10มาจัดของแบบสงบจิตสงบใจไหนๆก็ไหนๆแล้วข่มจิตข่มใจข่มสมาธิบ้างไม่ใช่ลงแต่เหมืองอะถอนึกว่าเล่น Minecraft ยังไงครับเพื่อนเมื่อตอนนี้ผมต้องการที่จะมารอล้างหน้า blacksmith เพราะผมต้องการทุบ geode แบบขั้นเทพคุณดูสิ geode อันนั้นมันอันใหญ่มากๆเลยนะมากกว่าอันเล็กๆพวกนี้ผมได้มาถึงอันเล็กก็จะได้ของดีก็เถอะ แต่ว่านะมันไม่ดีเท่าอันใหญ่ยังไงล่ะว้าวอันใหญ่จะมันเห็นแล้วแหละใช้ได้เลยนะเนี่ย ต้องหามาเยอะซะแล้วไหนเราขายอะไรบ้างอันที่เราไม่ต้องการแล้วก็ขายทิ้งแม่งเลย หลังจากยืนท่ามกลางสายฝนมายาวนานแล้วก็ได้เวลาไปนอนเอาจริงว่าปลูกไอ้นั้นพวกนั้นเสร็จแล้วล่ะก็ไปนอน ไม่ใช่คนขี้เกียจสักหน่อยแค่นานๆทีนะ ทำไมกูต้องมาทะเลาะกับแมวด้วยเนี่ยแมวหลบหลบไปไม่ใช่กูไม่ได้จะให้มึงรักออกไปที่นอนกู ทำไมแมวในเกมมันเหมือนแมวในชีวิตจริงจังวะ กูต้องออกจากบ้านใช่ไหมเข้าไปใหม่เด้ แมวจ้าฉันมาแล้วจ้านอนได้แล้วไอ้แมวอยู่ใต้ตีนตื่นเช้ามาในวันที่12สิงหาหรือเปล่าไม่ใช่เก็บผลผลิตไม่ได้แล้วครับเราไปขายของก่อนไอ้นี่เก็บผลผลิตมาแล้วไงเพิ่งมาขายของ แต่ขายหินนี่มันได้เงินดีจริงๆต้องลงเหมืองบ่อยๆซะแล้วพอขายเสร็จปั๊บเราก็ได้เงินได้เงินเราก็ต้องไปซื้อผักผลไม้ผมอยากได้อะไรเนาะ หลังจากที่ซื้อมาเสร็จแล้วเราก็ต้องมาจัดทำฟาร์มแล้วก็ปลูกมันลงไปไม่งั้นมันจะโตได้ไงล่ะ ได้ ฉันต้องการสิ่งที่เรียกว่ามาเติมเต็มยังไงล่ะให้มันเติมเต็มให้ไร่เราดูสวยงามโอเคตื่นมาในวันที่14แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บให้น้ำปั๊บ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 เอาน้ำไปนะจ๊ะเอาน้ำฉันไปถ้ามันเป็นสีขาวคุณจะดีใจมากโยเกิร์ตโยเกิร์ตใจเย็นแม่เราอยากจะปลูกต้นไม้จะได้เก็บตลอดปีแต่ราคาไม่กระแพงเหลือเกินกูไม่ซื้อดิไหนๆตังก็จะหมดแล้วซื้อข้าวมาให้เต็มที่เอามาตุนไว้ ราคาถูกขายได้แพงสุดยอดข้าว การรดน้ำต้นไม้เนี่ย ทำให้เราใจเย็นๆเนอะแหมถ้ามีตัวเหี้ยอะไรมาบุกกูก็ตบไม่เลี้ยงอยู่แล้ว มันไม่เหมือน Minecraft นะเพื่อน Minecraft เนี่ยมันจะมีตัวอะไรมาบุกอยู่แล้วนี่มันคือ Stardew Valley นะเพื่อนมันไม่ใช่เกม Minecraft ที่มีตัวอะไรมาบุกนะ แหม เอาล่ะวันนี้ผมก็ว่าน่าจะประมาณนี้แล้วนะครับผมเจอกันใหม่ part หน้า แหม ผมพูดเล่นนะเดี๋ยวก็มี part ต่อไปไม่ใช่เดี๋ยวมีวันต่อไปวันนี้มันน้อยไป โลกของ Stardew Valley มันมีแค่นี้ไม่ได้ เจอกันใหม่ในวันต่อไปครับผมผมพูดเลยแปลกมันจะจบคลิปอ่ะ มาในวันที่ 16 นั้นเราก็ได้ตัดต้นไม้ทำลายสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้าน เพราะว่า
ไม้มันขายได้ราคาดีมากๆ <laughs> นี่ขนาดไม้ธรรมดาเนี่ยเป็นไม้สักนี่จะเป็นยังไง แหม มีลายมังกรได้ไหมไม้สักอะอะไรของมึง
แล้วก็มาในวันที่ 17 นั้นเราก็ได้ตัดต้นไม้เหมือนเดิมถึงเราจะรดน้ำต้นไม้ไปก่อนหน้านี้ก็แต่ต้นไม้เรียกต้นไม้ไม่ได้เรียกว่าพืชผักใช่ แล้วก็ดูนู่นดูนี่ดูนั่นว่าครับอะไรได้แล้วเราก็ทำล้อแม่งเลยแล้วก็ปลูกต้นไม้ลงไปเมเปิลใช่มันชื่อว่าพอมาวันที่ 18 นั้นแล้วก็ไปขายของซะขายให้หมดขายให้หมดเอาตังค์มาว้าวแล้วก็ไปอีกที่หนึ่งเพราะคานหินกับไม้นั่นเองขายหินขายหินกับไม้ใช่จากนั้นเราก็ไปที่ทะเลสาบเรียกทะเลสาบอะไรเรียก
beach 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 ชายหาดนั่นแหละ
เก็บของรอบๆนี่เพื่อเอาไปขายลุงวิลลี่ฉันจะขายของที่ฉันเก็บได้จากหลังบ้านนายแล้วก็ซื้อเบ็ดตกปลามาใหม่ด้วยเย็ดโดแล้วก็ลองทั้งวันทั้งคืนเลยเพราะมันเทพมาก
บอกตรงๆนะมันใส่เดี๋ยวรอบปลาได้ด้วยแล้วมันว้าวโคตรมัน
ตกปลาทั้งคืนจนพลังงานหมดแล้วค่อยวิ่งกลับบ้านว้าว เมื่อขวานในมือผมมันสั่นกระสันอยากทำลายล้างธรรมชาติเพื่อเอาเงินมาขายเพื่อเอาไม้ไปขายได้เงินสิบ้า แต่ว่าผมขอเตือนไว้ก่อนนะในชีวิตจริงเนี่ยเราควรรักษาธรรมชาติไว้คนนี้คงงามแต่นี่มันคือเกมเราสามารถพูดได้ว้าว
พอคึกตัดมา2วันเก็บเกี่ยวพืชผลไปขายเพิ่มใส่กระดาษในกระเป๋าสตางค์ของผม
สักหน่อยตอนนี้ไม่มีตังค์จะแดกแล้วดูตังค์สีแมงน้อยชิบหายเลย หลังจากนั้นวิญญาณนักขุดของผมมันก็ถึงขั้นไม่มีอาวุธนั้นแต่ก็ยังลงเข้าไปในเหมืองเพราะว่ากูอยากกระสันไปตายมากเลยขนาดไม่มีอาวุธแต่ลงเหมืองโดนสลามตบตายแน่มึงหลังจากขึ้นมาจากเหมืองนั้นแล้วก็ทำอะไรมากไม่มากไม่น้อยนอกจากรดน้ำต้นไม้แล้วก็กลับไปนอนต่อ แล้วก็ได้ level up เฉยเลยนอนที่นอนแล้วก็ไม่ทำอะไรเมื่อวานนี้ ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเราก็ลองไปเก็บดูแล้วเพิ่งรู้ว่าอ๋อไอ้ห่าไอ้ผลที่เราปลูกไปมันคือ sunshine อะไร sunflower seed อ๋อไอ้แล้วก็งงว่านึกว่าดอกอาทิตย์ไอ้ชิบหายความจริงแม่งดอกทานตะวันไอ้โง่มึงเรียนมาภาษาอะไรวะไอ้โง่วันที่24นั้นก็มีดอกทานตะวันนั้นหนึ่งไม่ยอมมาสักทีนอกจากเราก็รดน้ำไปแล้วก็ไปนอนกันดีกว่าตื่นมาวันที่25นี่แหละนอกจากวันในวันที่25หลังเก็บดอกตะวันดอกเดียวนั้นเราก็ไปทำลายธรรมชาติเหมือนเดิมเฮ้ยเอาจริงเราต้องการเคลียร์บ้านให้ได้สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างอื่นได้ให้มันดูดีกว่านี้แล้วก็ไปนอนตื่นขึ้นมาในวันที่26นั้นเราก็ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมเหมือนเดิมเพราะว่ามันจะใกล้ขึ้นหน้าใหม่แล้วเราก็ไม่ควรจะปลูกต้นไม้อะไรปลูกพืชอะไร เพราะงั้นก็ตัดต้นไม้แม่งเลยรัวๆฉันนั่งตัดต้นไม้อยู่ริม ข้างบ้านทำไมต้นไม้ลงช้าจังเลยเพราะมึงยังไม่ได้อัปเกรดขวานไงโง่ ครับ